หลอกคนเก่ง จัดเป็นพวกเอาบุญเก่าทางความฉลาดมาสร้างบาปใหม่ให้เป็นคนโง่ การท่องเที่ยวเกิดตายแบบไร้ต้นไร้ปลายในสังสารวัฏนี้มีทั้งรอบขึ้นและรอบลงไม่ต่างจากน้ำขึ้นน้ำลง ไม่มีใครเสวยสวรรค์ชั่วนิรันดร์ ไม่มีใครดิ่งนรกไม่รู้จักผุดจักเกิด เครื่องหมายของรอบขาขึ้น ได้แก่การเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณคน สมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความเป็นคนกตัญญูกตเวทีเป็นภูมิสัตบุรุษ หมายความว่าถึงแม้ชาตินี้ต้องเกิดแบบอัตคัดขัดสนยากจนไร้บ้านไร้การยอมรับ แต่หากแสดงความรู้คุณคนด้วยกายวาจาใจ ไม่ลืมพ่อแม่ไม่ลืมคนยื่นมือช่วยเหลือ ก็ย่อมเป็นนิมิตหมายของคนดี คนที่สามารถทำคุณงามความดีอื่นๆได้ไม่จำกัด ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ช้าก็เร็ว ไม่ระหว่างมีชีวิตก็หลังตาย เขากำลังจะได้สบาย พ้นความลำบากยากเข็ญไป บาปเก่าในชาติก่อนที่ให้ผลเป็นความเดือดร้อนในชาตินี้ กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดกุศลกรรม ตกต่ำแล้วไม่กระแทกพื้นแต่กลับเชิดหัวขึ้นฟ้าไปแทน ส่วนเครื่องหมายของรอบขาลง ได้แก่การเป็นคนลวงโลก ดังที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสสอนพระราหุลว่า ใครก็ตามที่โกหกมดเท็จได้โดยไม่ละอาย ย่อมไม่มีบาปอื่นใดที่คนคนนั้นทำไม่ได้ หมายความว่า ถึงแม้จะเกิดในชาติที่มั่งคั่งพร้อมทรัพย์พร้อมมิตรพร้อมบริวาร แต่หากติดใจสนุกกับการปั้นน้ำเป็นตัว เห็นคนหลงเชื่อเป็นเหยื่อโง่เง่าเต่าตุนให้ตนปั่นหัวเล่น ก็ย่อมเป็นนิมิตหมายของคนชั่ว ที่สามารถทำเรื่องชั่วช้าแบบตาไม่กระพริบได้ทุกเรื่อง ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ช้าก็เร็ว ไม่ระหว่างมีชีวิตก็หลังตาย เขากำลังจะตกระกรรมลำบาก บุญเก่าในชาติก่อนที่ให้ผลเป็นความฉลาดแบบเจ้าเล่ห์ในชาตินี้ กลายเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดอกุศลกรรม ทำดีแล้วไม่สนุก สู้ลุกขึ้นทำเรื่องเร็วๆมันๆไม่ได้ จุดจบของนักหลอกลวงที่ช่ำชองชำนาญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คือการได้ไปอยู่อบายภูมิ หรือโทษสถานเบา ถ้ามีบุญได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะถูกใส่ไคล้ คือใส่ร้ายป้ายสี ชีวิตถูกบิดเบือนไป นอกจากนั้น การหลอกคนไว้มาก เมื่อกรรมเพลิดผล ย่อมถูกต้อนไปจนมุม ต้องโดนใครต่อใครต้มตุ๋นเข้าให้บ้าง และถึงจุดนั้น ผลของกรรมย่อมบันดาลให้เป็นคนหูเบา เชื่ออะไรง่าย เหลือเชื่อว่าเชื่อเข้าไปได้ นี่เองจึงเป็นที่มาของคำว่า ใช้ความฉลาดอันเกิดจากกรรมดีในอดีต มาสร้างบาปใหม่ ความโง่ใหม่ๆ ในอนาคตข้างหน้า